จับตาพายุพุ่งเป้าเข้าหาอาจกระทบอีสานจากการอัปเดตโมเดลล่าสุดรวมถึงการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อตัวขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตามโมเดลจะเห็นได้ว่าวันนี้ สอง พฤศจิกายนได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุดีเปรสชันและมีแนวโน้มเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า พฤศจิกายนและอาจทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุโซนร้อนได้ พ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางไปประเทศฟิลิปปินส์ควรตรวจสอบสภาพอากาศในช่วงวันและเวลาดังกล่าวเอาไว้ด้วยโดยพายุลูกนี้มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายนจากนั้นมีโอกาสเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามพร้อมทั้งอาจส่งผลกระทบถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของไทยทำให้มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมมากขึ้นและอาจมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายนรวมถึงภาคอื่นๆก็ต้องติดตามรับมือแต่อย่างไรก็ดีในช่วงเวลาดังกล่าวยังคงมีมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมเป็นระลอกอาจสกัดกั้นทำให้พายุนี้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วจึงไม่ส่งผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทยของเรามากนักยังคงต้องติดตามอัปเดตกันแบบวันต่อวันขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านรับทราบไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนในช่วงนี้